ตรงใต้คางยังไม่ได้ทานั่นน่ะ
โอเค
จมูกก็ยังไม่ได้ทา
จมูก นี่
เออ รูจมูกใช่
ตรงรูนี่นะ ว้า ต้องทาเลยเหรอ
ทา
ทายาก
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
แปรงเข้าไม่ถึงเหรอ
ใช่
เอาไปละ
โอ้ย เดี๋ยวจะทาหูก่อน
ทาสวยๆ อะ ระวังร่วงนะ
อะไรเหรอ
ระวังหนูร่วง ไม่ใช่ทาแต่หูพระนะ หูหนูอะสีเต็มเลย